เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะที่นี้ค่ะเรามาลุ้นว่าคนนี้จะได้มงสามให้กับประเทศไทยหรือเปล่าสำหรับแอนแอนชิลีต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะเดินทางไปรายงานตัวนะคะด้วยลุคที่แบบว่านะความมั่นใจเป๊ะปังนะคะกับชุดที่ใส่สีบานเย็นแซ่บซีดมาก
ค่ะ อืม เลิศ
วันนี้เราก็เลยนำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมเขาถึงเนี่ยเมื่อเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะคะตามเวลานะคะของไทยแล้วก็กองประกวด
อืม
Miss Universe Thailand โดย ที พี เอ็น เนี่ยก็ต้องบอกว่านะคะเขาได้ไลฟ์ด้วยนะคะเกี่ยวกับการเดินทางไปส่งนะคะแอดแอนชิลีนะคะ
อืม
ที่ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะเข้าประกวด Miss Universe ที่อิสราเอลค่ะซึ่งทางกองประกวดได้เผยนะคะว่า Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเปิดให้นางงามแต่ละประเทศเนี่ยสามารถรายงานตัวนะคะเข้ากองได้สองวันก็คือ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่ากองไทยเนี่ยเลือกที่จะส่งแอนเข้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะด้วยอยากให้อยู่กับคืออยากอยู่กับแอนให้นานที่สุดแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมให้กับแอนได้มากที่สุดนะคะซึ่งจากหลังเข้ากองแล้วเนี่ยแอนชิลีก็ต้องกักตัวนะคะ สิบสอง ชั่วโมงก่อนก่อนที่จะเข้าร่วมทำกิจกรรมคุณผู้ชม
อืม
โดยตามมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะเมื่อเดินทางถึงโรงแรมนะคะให้รายงานตัวนะคะซึ่งก็จะมีแจ๊สประนมค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของกองประกวด Miss Universe คนไทยที่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงสาวงามนะคะยาวนานมากเลยเขาก็รอต้อนรับแล้วก็ไปลงทะเบียนตลอดค่ะจนดูแลแอนชิลีตลอดการประกวดครั้งนี้คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนี่ยที่เรานำมาฝากกันโดยเพื่อนๆสาวงามผู้เข้าประกวดคนแรกที่แอนชิลีได้พบเนื่องจากมารายงานตัวเวลาไล่เลี่ยกันก็คือ
อืม
Miss Universe จากกาน่านะคะตามด้วย Miss Universe อิสราเอลด้วยนะคะแล้วก็มีตามมาเรื่อยๆค่ะโดยสำหรับแอนเนี่ยได้เผยด้วยนะว่าตอนที่เดินทางเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าแอนสู้มากค่ะอย่าลืมจับตาดูนะคะสำหรับชุดที่แอนใส่เข้ากองวันนี้สีบานเย็นจากแบรนด์พัทรัตน์นะคะดิฉันอ่านถูกไหม
อืม น่าจะใช่ภัทรัตน์
นะคะ ซึ่งแอนเนี่ยชอบใส่สไตล์แบบนี้มากเท่สวยนะคะแบบ modern เลยก็ว่าได้ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบสีแบบจัดๆ แล้วก็เป็นชุดประจำชาตินะ ด้านชุดประจำชาติบอกได้คำเดียวว่าปังแน่นอน
อืม
นะคะ ก็เขาบอกว่าพอใส่สวมใส่เข้าไปแล้วแบบว่าทรงพลังจริงๆนะคะอันนี้
อืมรอดูเนาะ
รอติดตามจริงๆ ทุกแมตช์ทุกช็อตเลย
เราบอกแล้วว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งสีชมพูบาร์บี้หรือว่าสีบานเย็น
อ่ะใช่
ใส่ได้เลยนะตอนนี้เนี่ยฮิตดีแล้วนะฉันมีแล้วชุดหนึ่ง
มีแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหนูต้องไปหาอีกก่อน
โอ้ เออไม่ได้
เดี๋ยวหนูต้องไปหาเพิ่มก่อน
สีนี้ต้องมานะคะแต่ว่าฮะฉันไม่มีไม่เป็นในเรื่องของเธออันนั้นน่ะห้ามใส่เพราะคนนี้ใส่แล้วจะปังมากโปรดิวของเรานะ
ค่ะ อ่ะ เออค่ะ
แล้วก็เตือนกันด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือมิสฝรั่งเศส
อ่ะฮะ
เออเป็นโควิด
ที่ไปเข้ากองเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วคือเขาก็เขาก็
โอ้
เขายังกังวลกันว่าคือนางไปเจอกันที่สนามบินก่อนใช่ไหม
อ๋อ
แล้วทุกคนก็แบบ ถ่ายรูปกันอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นกังวลว่าเอ้ยใครอยู่ใกล้อะไรยังไงบ้างเพราะว่ามันจะมีแบบช็อตหนึ่งที่ถ่ายรูปกันแล้วแบบมิสฟรานซ์เนี่ยยืนกลางเลยแล้วมีของประเทศต่างๆอะไรเงี้ยต้องดูว่า
อ๋อ อืม
ต้องตรวจอีกไหมส่งนางกลับเลยไหมหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเขาก็งงเหมือนกันเนาะว่าเออน่าจะ
อ่าใช่ค่ะ อ๋อ
แต่อย่างว่าแหละไปถึงมันก็มนุษยสัมพันธ์มันก็ต้องมาก่อน
อืม ใช่ถูกค่ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นส่งกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ
อืมนะเป็นกังวล ค่ะ